ถอยหน่อยก็ได้น้องถอยชิดเลย เอาละครับ สวัสดีครับน้องสาว ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเสน่ห์งามกำนันเชษฐ์เมืองชลค่ะ
นี่กำนันใช่ไหมครับผมสวัสดีครับกำนัน วันนี้เกมการชกเรามั่นใจยกไหนครับผม
มั่นใจยกสามยกสี่ค่ะ
ว่าเอาอยู่แล้วนะโอ้เก่งเหลือเกินครับครบเครื่องเลยครับผมพิกัดนี้วันนี้เป็นไงบ้างครับน้ำหนักมีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็มาพอดีค่ะ
พอดีเลยไม่อดข้าวอดน้ำอะไรมากมายครับผม
ไม่
คู่ชกมีเรามีอะไรน่ากลัวบ้างครับผม
มี ก็มีเตะค่ะ
ไม่มีอะไร มีเตะนะ อายุกี่ปีแล้วปีนี้
มีนี้สิบห้าค่ะ
สิบห้า วันนี้ได้ฉีดเท่าไหร่ครับผมนอกจากเงินเดิมพันเงิน
ยังไม่ได้ใส่
อ๋อจะได้ทุนการศึกษาฝั่งละแสนก็สองแสนบาท
ค่ะ
วันนี้ทำสำเร็จอยากจะขอบคุณใครบ้างครับผม
อยากขอบคุณพ่อค่ะ ขอบคุณพี่ๆทาง ทีมชาติค่ะ แล้วก็ขอบคุณกำนันค่ะ แล้วก็
แล้วอ่า
ขอบคุณพ่อเล็กค่ะ
เรามีดีกรีเป็นแชมป์ระดับไหนบ้างครับผม
มีเป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นระดับโลกค่ะ สามปีซ้อนค่ะ
รุ่นกี่กิโลครับผม
มีรุ่นสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยปอนด์พอดีนะสี่ห้ากิโลอ่าแล้วเราฝากถึง เอฟ ซี ทางบ้านเราหน่อยครับที่ดูเราทั่วประเทศตอนนี้ครับผม
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ ที่ดูหนู แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในไฟต์ต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกำนันครับผม
ครับ
มองอนาคตของน้องว่าไงบ้างครับต่อต่อไปนี่ครับ
เพราะว่ากำนันเนี่ยมองน้องเบสชกแต่ละครั้งเนี่ยน้องเบสเขามั่นใจตลอด
ครับผม
และโดยเฉพาะการซ้อมเนี่ยน้องเบสก็ไม่เคยที่จะหนีการซ้อมหนีอะไร แล้วเรื่องหัวใจเนี่ยเกินร้อย เพราะน้องเบสเขาเป็นขวัญใจของประชาชนทั่วโลกแล้วตอนนี้ครับ
ดังมากเก่งด้วยเลยครับผมดูดูผมเมื่อกี้ดู
เก่งด้วยครับเก่งอย่างเดียวไม่พอว่าสวยอีกด้วยครับครับขอบคุณครับ
<laughs> ซิเปอร์ กำนันอยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยทั่วประเทศฝากเชียร์ฝากเลย
ครับ ผมเองนะครับในนามฐานะ กำนันดรธนัทปทุมแดงครับก็ขอฝากให้พวกเราทั่วโลกนะครับแล้วก็ทั่วประเทศช่วยเชียร์น้องเบสนะครับให้เป็นขวัญใจชาวไทยตลอดไปนะครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับนี่ก็บรรยากาศหลังเกมของผู้ชนะกันนะครับเสน่ห์งามกำนันเชษฐ์เมืองชลนะครับผมโอ้เก่งเหลือเกินกับรายนี้ครบเครื่องเลือกอาวุธมวยเลยครับผมเตะตั้งขวางคาครับซ้ายทั้งเอาเป็นว่าขวาทั้งแถบเลยนะครับผม โอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับรายนี้สวัสดีครับผมมันปากพนังรายงานนะครับผม